มื้อนี้ปู่แหวงสิมาเฮ็ดภารกิจ กอบกู้ ลูกออดน้อยของ อึ่งอ่างก้นขีด แล้วก็อึ่งเผาอึ่งโตดเนาะปู่แหวงเนาะ
อืม
เพราะว่าน้องนี่ล่ะที่บ่าวกึมมาจับ
ช่วยเหลือ ช่วยเหลือชีวิตหน่อยๆจะหน่อย
ช่วยเหลือชีวิตหน่อยๆน้ำสีแห้งนี่จาก
น้ำแข็งนี่จากแล้วนี่โอ้
ผักแน่เนาะปู่แหวงเนาะ
บ่มาพอนี่ตัวลงมัน
มึงดู บ่เป็นหมื่นเป็นแสนโตนะปู่แหวง
โอ้ย บ่ว่าเลย
เนาะ แห้งดินนี่อีกจักชั่วโมงหนึ่งแห้งแล้วเขาว่าเนาะ
โอ้ยแห้งแล้วก็แห้งแล้วเนาะนี่ก็เริ่มแล้ว
อืม ให้บาปมัน เอาไปแพร่พันธุ์ไว้ ให้เราได้กินได้อยากปีใหม่ปีหน้าเนาะปู่แหวงเนาะ
ไปห้อง
น้องพี่น้อง
ใส่ไก่จังหน่อย
หลายคัก ไปลงห้องใส่ไก่บ่
ลงห้องใส่ไก่
เออดีกันละเขาที่ได้ที่อยากไม่กินไกลๆบ้านเนาะปู่แหวงเนาะ
จับมันนี่หันแล้วโอ้หันก็ห้องแซวเลยฮะวัน
อืม
ใช่ละนะ
ได้หน้าตักนี่บ่
เออ
โอ้เห็นบาป ดีกว่าปล่อยอันนั้นตาย จีพุ่นอีซอยก็สร้างมันมั่งปู่แหวงตักเอาตักเอาที่เท่าเท่าที่ได้เนาะ ตักบ่เบิดดอก อืม
เอาที่นี่ได้เลย
พูน่ะ โยยาโยยาเลยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ช่วยเหลือชีวิตหน่อย
อืมโอ้คักละปู่แหวงต่อไปบ่ต้องหากินไก่ดอกเขาว่า <laughs> หลังบ้านเจ้าละอึ้ง สารพัดแล้ว คักแน่พี่น้องเอ้ยผู้น่ะเบิ่งดู ดำปึ๊ดนะครับ
โอ้ติดติด
เป็นลูกหวกของ อึ่งเป็ดแถวบ้านเบ้าคือเอิ้นอึ่งเป็ด ภาษากลางภาษาชาวบ้านพื้นที่เอิ้นอึ่งหวายหรือว่าอึ่งอ่างก้นขีด แล้วก็ที่มีลูกอึ่งเผาอึ่งโตดครับผม นี่ละอยู่บ่อนนี่ละที่เบ้าคือมาจับครับ ที่ว่าได้อึ่งได้หลายนี่ละ
โอ้
คักแน่เนาะ ตักมันเบิดละผู้แหวงทั้งขี้ฝุ่นขี้ฝอยสร้างมัน
ต้องขี้ฝุ่นนี่บ่
เออ
ลงสีเลยบ่
เออนั่นแหละว่าเดี๋ยวเอาไปลงน้ำนั่นอีก
ที่บ่ตายเบิดบ่ได้
ตักเอาจน คักๆเติบละ แต่ว่าคือที่ตักได้บ่เบิดดอกเอาได้ที่ยังขี้ลายก็เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะผู้แหวงเนาะ
บ่เบิดแล้วให้เบิดบ่เบิดดอก
อืมพูดนะ ฝนบ่มากก็ตายทีมละมื้อนี้
เอาขี้ฝอยเป็นไรขี้ฝุ่นเป็นไรอย่ามันทับตายนะ เอาเจ้าตัวมัน
ต้นเดียวกันต้นเดียวกันเลยเนาะ
หุ่น หุ่น
อืม ปล่อยลงคลองใส่ไก่นี่บ่ปู่แหวง
เออลงนี่ละเออเดี๋ยว
แพร่พันธุ์อยู่บ้านเฮานี่เนาะ
อืม
ภารกิจ ซอยเหลือ ลูกฮวกอึ่ง ของปู่แหวง
ลูกออดลูกออด
ลูกออดสำเร็จไปได้ด้วยดีครับผม เบิ่งครับ ดำปืดเลย เป็นหมื่นเป็นแสน
แห้งแล้ว
ต่อไปนกหูและปู่แหวงหลังบ้านเจ้า
ออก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 แหละ
ยังบ่เบิดที่ปู่แหวงต้องเอาอัน
ออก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 แหละ
ต้องเอาน้ำมาสาดล้างออกพุ่นน่ะติดในกระมังเต็มเลย เหลืออยู่พุ่น สายยางดิสายยางมาสีด เดี๋ยวค่อยเอาสายยางให้